สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัสดี่ค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะ ในช่วงของมูใสๆสไตล์ CHANI
อ่า วันนี้วันนี้มานอกสถานที่
มันเราก็จะดูแปลกๆกันนิดนึง
อ่า ให้ให้ชม
บรรยากาศเหรอ
บรรยากาศหน่อยไหม ที่นี่ตำหนักพ่อปู่พิฆเนศนะคะ
พอดีวัน
เทพเยอะมาก
อ่าพอดีวันนี้เราเอาแป้ง CHANI มาร่วมสวด
ขอพร
เอาสิ่งดีๆไปให้คุณลูกค้าอีกเช่นเคย
อืม ข้อแรกจ้ะจัดไป
เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยวันเนี้ยความสำเร็จหรือเปล่า หรือความรักความใคร่
มันได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ อืม ข้อแรกเขาบอกว่าอย่าไปยึดติดกับอดีต
เอ้ย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ
อืม
คนหลายคนยึดติดกับอดีตจนทำให้ชีวิต
มันไม่ไปไหนไง
อ่า
อ่า มันเป็นยังไงเอ่ย บาง
กังวลไง มีความกังวลไง
บางเหมือนกับว่าเออพอเราพอเราเหมือนกับไปยึดติดกับอดีตมันมีทั้งดีและไม่ดีอ่า
แต่ส่วนใหญ่คนจะจำเรื่องไม่ดี
อืม
ไอ้เรื่องดีๆไม่ค่อยจำหรอก
บางคนก็ยึดติดกับความสำเร็จที่เคยเป็น
เฮ้ย อันเนี้ยถ้าถ้าสมมติว่าใครที่ยึดติดกับความสำเร็จ
ถ้ามันมากไปอ่ะมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเราเราหลงอดีตไงเราก็เหมือนกับว่าไม่ไม่ไม่ทำอะไรใหม่ๆเพราะเรามัวแต่เปรียบเทียบ
ใช่อะไรที่มันมากเกินก็
อืมมากเกินไปก็ไม่ดีแต่ถ้าเออเอาเอาอดีตมาเป็นมาเป็นกำลังใจมาเป็นแรงบันดาลใจอะไรดีๆอย่างเงี้ยมันก็คือดี
มากเกินก็ไม่ดี อ่า เพื่อให้เราเดินต่อในเรื่องดีๆ
อืม
เรื่องใหม่ๆ
ใช่อดีตที่ไม่ดีเราก็เอามาเรียนรู้ปรับปรุงอืมเอามา
มีตัวอย่างไหมคะ มีตัวอย่างไหม
อ่ะก็อย่างแบบว่าเราเคยเราอาจจะแบบว่าเหมือนกับอืมเคยเคยมีประสบการณ์ในการทำงานอะไรบางอย่างแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเหมือนกับเราคิดว่าการการที่เราทำงานชิ้นนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเราเราคิดว่าเออแบบเนี้ยแผนเนี้ยมันมันจะทำได้มันจะออกมาอย่างดี
แต่ตอนจบแล้วมันไม่ได้
มันไม่ได้อืมเราก็รู้สึกแบบเสียใจเฟลเศร้าไปยึดเอาแต่สิ่งนั้นอะมาไว้กับตัวเองว่าเออเหมือน
ไม่ปล่อยวางไง
ไม่ปล่อยวางเออมันทำ
อืมคนมันไม่ปล่อยวาง มันก็เลยจะทำให้เราแบบ
เราเราไม่ยืดหยุ่นกับตัวเองเออมันทำให้เหมือนกับว่าเราพอเราจะคิดทำอะไรใหม่อ่ะ
มันก็ไม่กล้าทำ
เราก็ไปไปไปมีความรู้สึกแบบเดิมอยู
ไม่กล้าทำไง
่
เพราะกลัวไง
กลัว
กลัวเรื่องนั้นจะกลับมาอีกไง
จะผิดเหมือนเดิมจริงๆแล้วมันมันควรที่จะเหมือนกับเรียนรู้ไงว่าเออแล้วถ้าเราเคยทำแบบนี้แล้วเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยมันไม่ดีมันไม่ได้อ่าพอพอเราเจองานชิ้นใหม่เราทำใหม่พอเราเจอเรื่องเดิมเราก็เปลี่ยนแผนสิอันเนี้ยแหละมันถึงจะทำให้เราแบบว่าก้าวต่อได้ถ้าไม่งั้นมันก็กลายเป็นว่าเราก็วนอยู่แต่กับเรื่องเดิมอ่ะ
เออ เนี่ยนะตอนนี้พี่หนิงกำลังวนอยู่กับเรื่องเดิมเนี่ย กำลังพูดวนอยู่กับเรื่องเดิมเนี่ย ตอนนี้ยังไปไม่ได้เนี่ยฮะ <laughs> คนฟังก็อะไรวะกลับแล้วพี่หนิงมาเรื่องเดิมอีกอะ
อ้าว ก็คุณให้ฉันยกตัวอย่างอ่ะฉันก็บอกแล้วเนี่ยอืม
อย่างเช่นก็คือใครที่มีประสบการณ์ในเรื่องของอ่าความผิดหวัง
อืมสวัสดีค่ะ
ความ อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราแบบ
เป็นไง
ก็ผิดหวังไงความผิดหวังมันจะไปต่อได้ยังไงคนเคยผิดหวังนะเฮ้ย
เรื่องเดิมอีกแล้วปะเนี่ย
เออ เรากลับมาเรื่องเดิมเหมือนกันอยู่นอกสถานที่แล้วมัน
ไม่
มันไม่คุ้นน่ะ
ไม่คุ้นไม่คุ้นอืม
เออมันไม่คุ้น สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาชมเราด้วยนะคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงของมูใสๆสไตล์ CHANI ค่ะแล้วเราก็อยู่กันที่ตำหนักของพ่อปู่พระพิฆเนศ
ค่ะ ค่ะ
ใน ไทรน้อยเนาะ
ใช่ที่ไซน้อยอ่า
เดินทางมาที่ไทรน้อยซึ่งเป็นตำหนักที่เราทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับ เคารพบูชา
เคารพนับถือบูชา
ใช่แล้วเราก็จะนำแป้ง CHANI เนี่ยมาร่วมสวดที่นี่
มา สวดขอพร
ใช่ค่ะ
กันบ่อยๆเป็นประจำอืม
ล็อตใหม่มาแล้วนะจ๊ะ
<laughs>
นี่ก็จะไม่ให้ขายของในเพจตลอด นี่ก็จะขายตลอด
ไม่ได้ว่าจัดไป ทำอะไรได้ก็ทำ
เอาแป้งมาขายเด้อไม่ได้เอามาดม
อื
ทำมาขายนะคะแล้วสวยใส่หน้าเนี่ยดูดิ
ม อ่า อ่าอ่า
เอาต่อข้อสองพี่หนิง
ก็คือ เขาบอกว่าข้อต่อไปก็คือเวลา จะช่วยเยียวยาได้เกือบทุกสิ่ง
จริงค่ะเรื่องนี้จริง
อืมอืมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร
เอาความรักเลยไหม
อ่าเป็นไงบ้างความรัก
เยียวยาจะเอ้ยเวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง
อืมเป็นยังไงคะ
ปล่อยให้เราอ่ะอยู่กับตัวเองเยอะๆไป
อืมอืม
เพราะเวลามันจะทำให้เราคิดทบทวน
อืม
ถึงข้อผิดพลาดถึงสิ่งที่แบบว่า
อืม
ทำให้เรา เหมือนกับขาดกำลังใจในช่วงนั้นน่ะแล้วก็หมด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 หวังในช่วงนั้นไปอ่ะ
อืม อืมอืม
แต่เวลามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะรู้ตัวเองด้วยนะว่าตัวเองต้องการอะไร
อืมอืม อืมอืม
เวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆเราจะมีสติ มีสมาธิ
อืม อืม
มันจะค่อยๆคิดออกว่าเออเราควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง
อืม
เดินค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะเนาะ
คือมันเหมือนกับว่าวันเนี้ยเวลาเรารู้สึกว่าเราอ่ะอาจจะแบบว่าผิดหวังเศร้าทุกข์มากในวันนี้มันเหมือนกับเรื่องราวนั้นมันอาจจะเพิ่งเกิดขึ้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปอ่ะยังไงก็แล้วแต่ไอ้ความทุกข์ความเศร้าเหล่านั้นอ่ะเดี๋ยวมันจะคือคนเราอ่ะจะมีกลไกของตัวเองที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกอ่ะ ทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นอ่ะมันลดทอนลงไปเองโดยธรรมชาติมันเหมือนมันเป็นกลไกโดยธรรมชาติของคนอ่ะ ถ้าเราอยู่กับมันได้จนถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่า
เหมือนเราเรียกว่าทำใจอะเอางี้ดีกว่า
อ่ามันคล้ายๆทำใจ
ทำใจเข้าใจเข้าใจถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
อืม ใช่
ค่อยๆทบทวน
อืม
อย่างเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรอกหักรักคุดผิดหวังกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องนี้นะ
เออมันมันมันเหมือนมันเห็นชัดไงมันพูดกันบ่อย
มันสะเทือนจิตใจไง
อ่ามันเตือนจิตใจ
ไอ้ผิดหวังจากการงานหรือตกงานมันยังไม่เท่ากับ
อืม อืม
เรื่องความรัก
อ่าพอผ่านไปนานๆเข้าเราอาจจะแค่นึกถึงเขาหรือว่าอายังอาจจะรู้สึกว่า
ไปเข้าตัวหรือเปล่า
ยังอาจจะแบบว่าเออเออเหมือนกับว่า
เข้าตัวไหม
คิดถึงหรือว่าอะไรได้เหมือนกับเราอาจจะแค่รู้สึกว่าเออเราเราอยากแค่อยากรู้ว่าเขากำลังทำอะไรแต่ว่า
คิดถึงแต่ไปไม่ถึงจ้า
เออแต่เราอาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าดีดดิ้นกระวนกระวายใจถึงขั้นแบบจะต้องแบบว่าไปหาไปเจอหรืออะไรอีกแล้วแล้วเราก็เริ่มรู้สึกแบบว่าชินกับความรู้สึกที่ที่เราเหมือนกับผ่านมาได้อย่างเงี้ยมันก็คือทำให้เราอะ
เอาเป็นว่ามันชินอะ
มันเขาเรียกว่าความรู้สึกที่เราเคยเป็นอ่ะมันไม่ได้ทำร้ายใจเราอีกแล้วอ่ะมันมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้กระทบกับมันไม่ได้ทำไม่ได้มีผลกับความรู้สึกในใจเราแล้วก็คือเราเรียกว่าเราผ่านสิ่งนั้นไปได้แล้วอ่า
อืม อืมเราเริ่มเข้าใจปัญหาแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็เริ่มทำอยู่ได้กับสิ่งเนี้ยอยู่ได้กับความจริงยอมรับความจริง
ใช่ อืม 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 อืม
แบบเนี้ย
ใช่มันก็จะผ่านไปได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรอืม
บอกบอกตัวเองว่าวะ
อืม
บอกตัวเองไหม
บอกทุกคน <laughs> บอกทุกคนและตัวเอง
เหมือน เหมือนเรื่องเหมือนเรื่องตัวเองอะ
เอาเหรอ
เออเหมือนแบบเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลย
เอาเหรอ
เขาหรือเปล่าไม่นะฟ้าฟ้าไม่ได้เจอ
เอาเหรอเออ
ดูหน้าดิไม่ได้โกหก
<laughs> รู้แล้วรู้แล้วเออเอออ่าอ่ะข้อสุดท้ายเลยดีกว่าวันนี้มาแบบสั้นๆนะคะวันนี้มาแบบสั้นๆมาแบบสั้นๆอ่าข้อสุดท้ายอ่าให้ยิ้มเข้าไว้ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็
จริงๆทำเหมือน มองแล้วเหมือนแบบฟ้าโกหกอะ อ่า ปิดแมสแบบนี้ยิ้มยังไง
ก็ยิ้มในใจก็ได้เออยิ้มทางตาเห็นไหมเหมือนกับว่าเออเราเราไม่ว่าเราเจอเรื่องอะไรจะเรื่องร้ายเรื่องดีอย่างน้อยเราสร้างกำลังใจให้ตัวเองไว้ก่อนเหมือนกับว่าเราอย่าไปคิดว่าสิ่งที่สิ่งที่เป็นมาหรือว่าอะไรมา
พอละ ยิ้มเข้าไว้ สวัสดีค่ะ
เราเกิดความผิดพลาดอะไรแล้วเราจะแล้วเราจะเปลี่ยนไม่ได้หรือว่าอย่างเราเคยอาจจะเคยสอบตกวิชานี้แต่เราคงไม่ตกกันไปตลอดชาติมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าอย่าไปคิดว่าสิ่งที่ผิดแล้วพลาดแล้วจะจะต้องเกิดขึ้นอีกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมโนบางทีบางทีเราอะไปทุกข์กับการที่เราอะไป
สวัสดีค่ะน้องไม้ คิดไปเองเว้ย
ไปคิดไปคิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเหมือนเดิมต้องผิดเหมือนเดิมต้องพลาดเหมือนเดิมจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งไปทุกข์กับความคิดของตัวเองรอเผชิญกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก่อนอืม
คิดไปก่อน คนส่วนใหญ่ชอบคิดไปเองไง
อืม
คิดไปเองไม่ว่านะคิดแทนคนอื่นด้วย
มันเป็น อืมใช่ใช่
ชอบคิดว่าคนนั้นจะต้องคิดแบบนี้คิดคนนี้คิดแบบนี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
อ่า สวัสดีค่ะ
ว้าลูกร้องค่ะลูกร้องจ้า
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ๋า พี่
อ่าอ่าอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่เออเนาะ
จ้า
อืม
จ้าเอ๋
ก็ ใช่ก็คือเนี่ยแหละมัน
อืม
ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาใน
ซื้อในไลฟ์แจกไม่เกินนี้
โอ้โห ค่ะ วันนี้มาถึงมาถึงตำหนักพ่อปู่เลยแบบว่า
ใช่ แล้วเราก็ได้ของดีมานั่นก็คือองค์พระพิฆเนศองค์เล็ก
ใคร อืม
ใครซื้อในไลฟ์จะได้เนี้ยไปนั่นแหละ
เอาเป็นว่าใครที่แคปไลฟ์นี้นะคะ
อืม
แล้วก็ส่งมาซื้อทางเพจไลน์ทางเพจ CHANI
อืม
เราจะแจกพระพิฆเนศ
ทั้งแป้งและเซรั่มนะคะ แป้งราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เซรั่ม หกร้อยเก้าสิบ พ่อปู่
แจกองค์พระพิฆเนศจ้า
พ่อปู่บอกว่าจัดไปเลยหาพิฆเนศ
โอ้ยรูองค์ตะมุตะมิ
สวยงาม
เอาไปบูชากันนะคะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ตำหนัก
ถึงจะองค์เล็กนะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดแล้วก็ดูสวยมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นสีทองนะคะ
อืม ลูกช่วยขายแล้ว
เต็มที่ค่ะ
อืม นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เป็นสีทอง
ข้อข้อสามอะไรนะพี่หนิงข้อสามอะไรนะ
องค์เล็กสวยงาม อ๋อ ให้เรายิ้มสู้กับทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดี
อ่า
ปัญหาที่เราเจอ อุปสรรคต่างๆ คือการยิ้มเนี่ย เขาเรียกว่า เออ มัน มัน มันคือ
มันคือการคิดบวกไหม
มันก็คล้ายๆการคิดบวก ใช่ แล้วก็ความสุขเนี่ย มัน มันไม่ได้ทำให้เกิดรอยยิ้มนะ แต่รอยยิ้มต่างหากที่มันทำให้เกิดความสุข
อ่าคำคมวันนี้จ้ารอยยิ้มนะจ๊ะที่ทำให้เกิดความสุข
อืม
ไม่ใช่ความสุขนะจ๊ะที่ทำให้เกิดรอยยิ้ม นี่
อืม
คืออะไรวะงง
<chuckles>
หลายคนบอกงง งงที่ฟ้าพูด
ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเราอะรู้จักให้กำลังใจตัวเองก่อน แล้วก็เหมือนกับสุขให้ได้ก่อน เดี๋ยวเราก็
ก็จะมีรอยยิ้ม
อ่า แล้วเราเหมือนกับว่าให้เราเริ่ม
หรือไง
ให้เราเริ่มที่จะยิ้ม ยิ้มสู้กับทุกสิ่งก่อนนะ แล้วความสุขถึงจะตามมา
อืม อืม
อืม
ถ้าเป็นฟ้ามองง่ายๆก็คือเราก็คนจะมองโลกในแง่บวก
อืมใช่
มองบวกไว้ก่อน ไม่ว่าเรื่องราวมันจะเกิดร้ายหรือไม่ร้าย มันอาจจะร้ายสำหรับคุณ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ร้ายสำหรับบางคน
อืม
จริงไหม มันไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นที่แบบว่า ไปต่อไม่ได้
อืม
มองให้มันเป็นก็แค่นั้น
ทุกอย่าง ก็ทุกอย่างมันก็มีทางออก แล้วก็ทุก
เออ
ในทุก ในทุกปัญหาเนี่ยบางทีถ้าเรามอง เรามองหาทางออกด้วยวิธีที่ถูกต้อง บางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะ มันอาจจะผลักดันให้เราไปในทางที่ดีกว่าเดิมอีกซะด้วยอ่า
อ่าใช่
อ่า ออกกล้องด้วยกันเลยนะคะ
มา ไหนๆก็มาแล้วเอาลูกมาทำบุญ
อ่าไหนๆก็มาแล้ว เดลี่ก็มาช่วย
ขายเหรอคะ
ขายแป้งและเซรั่ม
อย่าลืมนะคะไลฟ์นี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ซื้อแป้ง CHANI นะคะ <laughs> มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
<laughs> อ่า
รวมไปถึง เอ่อ เซรั่มชานี้ด้วย
เซรั่ม
ก็จะได้องค์พระพิฆเนศองค์ขนาดนี้
อืม
น่ารักน่ารักเอาไปห้อยคอกันนะคะ
อืม อืม สวยนะคะ ตัวอันองค์จริง แล้วก็เนี่ย
ใช่หนูๆพี่พี่หนิงโชว์กล้องเลย
ดูมีรายละเอียด นี่ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ นี่นะคะ
แคปแคปหน้า แคปไลฟ์นี้เนาะ
อืม
แคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะ ไลฟ์ที่เป็นตำหนักนี้นะคะ ไม่ใช่ไปเอาไลฟ์อื่นเด้อ
อืม
ไม่ให้เด้อ เอาไลฟ์นี้นะคะ แล้วก็ส่งมาในเพจนะคะ
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะทักแชทไป แล้วเราก็จะส่งอันนี้ไปด้วยพร้อมกับแป้ง
อืมอ่าอ่า
เซรั่ม รวมไปถึง
ได้หมดให้หมดอืม
อันนี้ด้วยเนาะของแถม
ของแถมก็ยังมีให้เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทสวด แล้วก็อะไรเอ่ยดินสอ
บีบ
อา บีบีครีมดินสอเขียนคิ้วก็ยังให้อยู
ี ที่สาวเขียนคิ้ว
่
แล้วก็ยังได้เทียนด้วยไอเทียนธูป
อืม ทูบทูบอะไรจ๊ะ
ธูปไอ้ไข่จ้า
เอาวันนี้วันนี้หวยออกไหมนี้
เราต้องไปจุดธูป
อืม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 
สายมูต้องมาไงธูป
อืมอืมอืมเอาให้ครบจัดไป
ยังไงก็
อืม กันนี่แหละโอเคก็คือวันนี้เอาสั้นๆหนีแล้วกันนะคะเพราะว่าอยู่นอกสถานที่ก็
ใช่ เราต้องรีบกลับ
เอาให้แบบว่ารวบรัด <laughs> รวบรัดนิดหน่อยอ่า
อ๋อวันนี้มีเด็กมาด้วยจ้า
อืมอืมก็
วันนี้ ก็ต้องขอบคุณสถานที่
ขอบคุณสถานที่กับอ่าที่นี่นะคะก็คือตำหนักพ่อปู่พิฆเนศที่ไทรน้อยอ่า
ใช่ค่ะ ปิดตำหนักให้เราสองคนมาร่วมถ่าย
<laughs>
ก็ต้องขอขอบคุณ แล้วก็รวมไปถึงได้พระพิฆเนศกลับไปด้วย
อ่า
เอาไปบูชานะจ๊ะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมไลฟ์แล้วก็อ่าใครก็อย่าลืมนะคะที่ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้
ใช่ รวมไปถึงถ้าช่องทางการขายของเรา
อ่า อืม
ตอนนี้มีขายใน Shopee แล้วนะจ๊ะ แป้งพับ CHANI รวมไปถึงเซรั่ม
อืม อืม
แล้วก็ยังขายได้
อืม
เอ้ย ยังสามารถซื้อได้ที่
สั่งซื้อได้ทุกช่องทางเหมือนเดิม
เพจ ไลน์ Official ไอจี
อืม อืม
แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ
อืม
มีอะไรอีกเนาะ
มีละ
มีอะไรอีกไม่มีแล้ว
นะลองดู
อืม
ไป
นี่ไงพ่อปู่พ่อปู่ให้พยันปู่ให้
อืม
ท้าวเวสสุวรรณ
พยัน
โอ้โหยังมีอีกจ้าของไม่ขลัง
มาอีกแล้วจ้า ไม่ขังไม่รู้จะว่ายังไงนี่
เราไม่กลับเออ
สายมูต้องมีจากท้าวเวสสุวรรณ
<laughs>
ไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ บอกก่อน
ไลฟ์นี้เท่านั้น
ไลฟ์นี้เท่านั้นจะได้นี่พยันท้าวเวสสุวรรณ
อืม อืม
เอาไปบูชา เอาไปในเรื่องของการค้าขาย
อืมสดๆมาเรื่อยๆอืม
อำนาจบารมี
อำนาจบารม
อำนาจบารมี
โภคีทรัพย์การเงิน
ทุกอย่าง
อยากทรัพย์การเงิน
ครบ อืมใครที่ซื้อแป้ง CHANI คุ้มมากเลยนะคะวันนี้มีมีแบบว่า
โอ้โห เนาะ ทั้งบทสวดทั้ง
มีแต่ของไปเสริมโชคดีบารมี
ของดี แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะทำมาเอง มาถึงตำหนักจ้า
มาถึงตำหนักเลย
ใช่ มาถึงตำหนัก เพราะฉะนั้นของแท้ของจริงแน่นอน
อืม อืมทุกสิ่งจัดไปนะคะอย่าลืม
แล้วก็อย่าลืมติดตามเราทั้งสองคนนะคะ เรายังอยู่ใน
อืม
ในเพจ ช่องเพจของเราเพจ CHANI แล้วก็ยังมี
ค่ะ
YouTube นะจ๊ะ
อืม
YouTube ของเราก็คือมูใสๆสไตล์ CHANI ใช่ไหม
อืมช่อง CHANI ค่ะ
ช่อง CHANI เหมือนเดิม
อืมค้นหาค้นหาก็อ่ามูใสๆ
ค้นหาได้ มูใสๆสไตล์
อ่า
CHANI ก็จะเจอเราสองคนเตี้ยว
อืม
อยู่ในช่อง YouTube นะจ๊ะ
<laughs> อืม
อยากจะเล่นในปากกว้างๆจังเลยอะ
พอเหอะวันนี้ต้องปิดผ้าปิดแมสมันจับไม่ได้อะ
<laughs> อ๋อใช่
อืม
อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วก็พยายามมองหาความสุขรอบๆตัว
อืม
เพื่อเราจะได้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่ไลฟ์หน้า
สวัสดีค่ะไลฟ์หน้าวันอะไรเอ่ย วันนี้วันจันทร์ วันพุธ วันพุธวันพุธเจอกันใหม่ที่เดิม
ไลฟ์หน้าวันพุธ ที่เดิมค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ